คันว่าเฮาบ่เคยเข้ามาเห็นอยู่ในประเทศไทยนะครับ เฮายังอยู่บ้านนะ เฮาก็บ่เคยฮู้ว่าอยู่ประเทศไทยมันเจริญแนวนี้ทุกคน คันว่าย่องข่อยอยู่ตรงบ้านนอก มีแต่ปานภูเขา มีแต่ป่าไม้ ติดกับมีแต่ห้วยน้ำน้อยๆอยู่นะ เฮาก็จะได้หากินแต่ส่ำนั้นแหละครับ คันว่าเฮาได้ออกมาเปิดโลกกว้างมาเห็นอยู่เมืองไทย บอกไว้เลยว่ามันเจริญหลายอีหลี เส้นทางรถ เส้นทางเติบ เส้นทางกว้าง มันย่องบ่เหมือนบ้านข่อยที่แบบเป็นเส้นทางน้อยๆ เป็นเส้นทางดินแดง ใครมีรถเข้ามาสวนกลับนี่คือบอกได้เลยว่ามีแต่ขี้ดิน นี่แหละครับ เขาว่าเมืองไทยครับ มันงามหลายครับ มันดีแบบทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่แหละครับ มีรถบรรทุกคันเติบ แล้วก็เส้นทางขัวหลาย เส้นทางหลายอย่างครับ ผสมผสานไปทุก
อันนี้ก็กำลังขับรถไปกลางทางนะทุกคน ทางรถอยู่ที่ประเทศไทยผมบอกไว้เลยครับว่าเส้นใหญ่เส้นโตครับ คำว่าคนลาวมาเห็นปุ๊บนี่ก็คิดว่าเป็นเยื่อซุมสาว เป็นเยื่อแมงมุมครับทุกคน นี่ครับ มันเป็นแนวนี้ครับทุกคน
มอเตอร์เวย์นะครับ สาย M81 ครับ
โอ้
มอเตอร์เวย์
ครับ เปิดแล้วเนาะ
จากอำเภอบางใหญ่ ครับ จังหวัดนนทบุรีครับ
นี่ครับ
ไปสู่จังหวัดกาญจนบุรี
นี่
เป็นจังหวัดชายแดนตะวันตกของประเทศไทยครับ
ไปติดพม่าเนาะ
ใช้ระยะเวลา
คนไทยเขาสร้างทางรถนี่เชอ เฮ็ดเป็นทางไปกับดินก็เฮ็ดเส้นทางเติบแล้วยังเฮ็ดเป็นขัวหรือเป็นสะพานโค้งเคง สะพานโค้งเคงมาอยู่บนหัวเฮาอีกครับ สร้างเก่งสร้างเร็วอีหลีเด้อครับ อยากให้มีอยู่ที่ประเทศลาวบ้างครับ เส้นทางแบบนี้ครับ
แล้วก็จะมาอยู่กับศิลปินร้องเพลงจีนอีกแล้วครับ อันนี้เลยครับ ที่แบบว่าพี่ได้ที่หนึ่งเนี่ย ต้องพยายามขนาดไหนครับ
สวัสดีครับ สบายดี
ครับ
ผมเฉินเล่นะครับ เฉินเล่
ครับ อยู่กับพี่เฉินเล่
ล่าสุดเพิ่งไปประกวดมาที่หาดใหญ่นะครับ ได้ที่หนึ่งเช่นเคยนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นงานใหญ่งานหนึ่ง จะเป็นคอนเสิร์ตเพลงจีนนะครับ
ครับ
วันนี้จะมีศิลปินมาจากเมืองนอกหลายคนเลยครับ หลายคน วันนี้งานใหญ่
จีนนะ
แล้วก็ผมเนี่ยเฉินเล่เนี่ยวันนี้ก็ได้เกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ขึ้นโชว์ร้องเพลง
ครับ
รู้ไหมครับว่ากว่าจะได้ขึ้นร้องเพลงแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ครับ
มันไม่ได้หมายความว่าถึงเราจะร้องเก่งร้องดี แล้วเราก็ไปขึ้นโชว์ได้เลย
ครับ
ก่อนขึ้นเวทีเนี่ยเบื้องหลังของเวทีเนี่ยเราจะต้องมีการซักซ้อมนะครับ
ซ้อม อ๋อ
ต้องมีซ้อมก่อน
ต้องแบบซ้อมหนักไหม
ใช่ ซ้อม
ซ้อมหนักมาก
ก็เนาะ ซ้อมหนักอะครับ เพราะว่า
ครับผม
โดยเฉพาะการร้องเพลงเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่ม
เขาก็เป็นกลุ่มเป็นแท็กทีมเนี่ย
เป็นแท็กทีมกัน
การร้องเพลงการโยนท่อนโยนคำเนี่ย
อ๋อต้องจับคำจับความ
โยนคำ โยนเนื้อร้องแต่ละท่อนเนี่ยให้ซึ่งกันและกันเนี่ย มันจะต้องมีการซักซ้อมนะครับ
ครับ
ไม่งั้นถ้าขึ้นร้องจริง ๆ แล้วมันอาจจะมีการผิดพลาดได้
ครับ
ถึงแม้จะเป็นศิลปินดังคนอื่น ๆ ก็แล้วแต่
ครับผม
ผมคิดว่าก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็ต้องมีการซ้อม
ครับผม ต้องซ้อมให้อย่าง
ต้องซ้อมก่อนขึ้นเวทีอยู่แล้วครับ
นี่นะครับ เป็นรูปข้างหลังนะครับ นี่ครับ เป็นรูปที่ถ่ายอยู่ในห้องนะครับ เดี๋ยวพี่เขาก็ พี่ชันเดย์นะครับ ก็ได้รางวัลที่หนึ่งเยอะมากครับทุกคน นี่นะครับ แล้วก็เป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่นะครับ นี่เลยครับ ในรูปนี้เลยครับทุกคน ครับ
ครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพา เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ
ครับ
ในช่องของบ่าวลาวเหนืออินดี้นะครับ ไปชมความสนุกสนานความบันเทิง
ครับ อยู่ที่ ร้องเพลงจีนนะครับ เยี่ยมนะครับ
ครับ เราไปเจอกันที่บนเวทีนะครับ เจอกันครับ
อันนี้ก็อยู่กับผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกคน ก็ อันนี้โหลดนะ
ว่ากูเห็นเขาเวลาออกเราไม่คาดเข็มขัดแล้วมันดูไม่ดี
ใช่ใช่ ไม่กินคอมเมนต์มาอยู่
เนี่ย
เพราะว่าคอมเมนต์เอ้ยคอมเมนต์บอกว่ารัดเข็มขัดเอ้ยรัดเข็มขัดด้วยอะไรเงี้ย <laughs> มีผมก็ลืม <laughs> เอาเลยเลย ไปเลยครับ ติดตามด้วยกันนะครับ นี่ครับ อยู่เมืองไทยนะครับ ทุกคนเขาปรับปรุงเส้นทางแล้วก็ ทำตลอดทำใหม่ตลอดครับ
ครับปรับปรุงตลอดครับ
ข้างทางนะครับรถก็จะติดมากครับ ต่อให้เส้นทางมันดีแล้วเขาก็ปรับปรุงอยู่ตรงนั้นครับทุกคนปรับปรุงแบบเรื่อยๆครับนี่ครับ
งบประมาณเยอะ
งบประมาณเยอะครับ ไม่มีแบบอะไรจะทำอะไรเงี้ย
ไม่รู้จะไปใช้อะไร
อยู่ในประเทศไทยนะบอกไว้เลยครับสุดยอดดีๆครับ นี่ครับ ส่วนมากรถติดก็ จะปรับปรุงเส้นทางเนาะพี่พงษ์เนาะพี่ชันเดย์เนาะเรียกว่าพี่ชันเดย์ก็แล้วกัน ก็จะมีอยู่สองชื่อ
นี่เลยครับเส้นทางรถของเมืองไทยครับอยู่บนหัวเฮาก็คือเป็นทางรถไฟฟ้า อยู่ในไทยป้าโถเขายังเฮ็ดเป็นขวายาวไปเลยครับทุกคนยาวเป็นกิโลเลยครับป้าโถนี่ครับเส้นทางกับเส้นทางกว้างเส้นทางยาวอีดีครับนี่ครับป้าโถแบบอิจฉาอยู่เด้อยากให้มีอยู่ที่ประเทศลาวบ้างเนาะแบบนี้เนาะผู้ใดดูเบิ่งคลิปนี้ก็อยากให้เอานำเสนอคลิปนี้ไปใช้อยู่บ้านเฮาเนาะอยากให้มีงบประมาณการก่อสร้างอยากให้มีเส้นทางเติบๆงามๆอยู่เหมือนคนไทยจังเลยเนาะนี่เลยครับของคนไทยเขาสร้างครับมีเป็นปานตึกตึกสูงกว่าทางรถอีกบางที่ก็ทางรถยังสูงกว่าเฮือนนี่ครับป้าทุกคนเบิ่งเข้าไปนี่ครับทุกคน2,000 โลอยู่ข้างนี่คิดว่าเป็นประตูเขานะทุกคนป้าโถงามแท้นี่อันนี้คือแบบว่าเป็นทางด่วนเนาะแค่เป็นเส้นทาง ยกระดับหรือว่าเป็นขัวที่เขาสร้างเป็นสะพานขึ้นไปทางเขาไปทางกรุงเทพเส้นนี้ก็เข้าไปรอบที่2ของบ่าวลาวเหนืออินดี้แล้วครับทุกคนที่นั่งรถไปบอกเลยว่ารถนี่ติดหลายทุกคนนี่ครับท้องฟ้าก็แจ่มใสดีครับฝนบ่ตกมื้อนี้ แบบบอกไว้เลยว่าทางรถอยู่เมืองไทยนี่เติบกว้างขนาดเขาเป็นขัวหรือเป็นสะพานไปนี่ครับทุกคนยังเป็น4แยก5แยกครับทางรถครับหรือว่า4-5เลนครับทุกคนอยู่ตรงข้ามเขาก็จะเป็นทางรถไฟครับทุกคนว้าวนี่นะครับเบิ่งวิวชมวิวเห็นรถไฟวิ่งเจียนไปทุกคนนี่ครับแล้วก็ป้ายบอกทางรถบอกไว้เลยว่า เขาทำออกมาอย่างดีครับ ป้ายเติบป้ายใหญ่ครับขนาดเป็น ขัวเป็นสะพานขึ้นสูงแบบนี้เขายังเฮ็ดเป็น กั้นที่กั้นกลัวรถตกลงข้างล่างนะครับนี่เลยครับทุกคนครับว้าวตรงนี้ครับเห็นบอเส้นทางนี้ขึ้นเส้นทางนี้ลงครับทุกคนโอ้บอกไว้เลยว่าสุดยอดอีครับทุกคนเส้นทางรถอยู่เมืองไทยครับ ข้างต้นไม้เขาก็ปลูกใช่เลยครับปลูกให้มันดูงามดูมีเสน่ห์นะครับเส้นทางรถเมืองไทยบอกไว้เลยว่ามันดูดีและเจริญมากครับนี่เลยครับ โอ้โหบอกเลยว่าให้ข่อยขับรถไปเขากรุงเทพนี่ข่อยขับเขาไปบ่เป็นหรอกครับ หลงทางแน่นอนครับออกมาบ่ไหลแล้วมื้อนี้ ข่อยจะบ่ฮู้ว่ามันจักสิไปเส้นไหนต่อเส้นใดนะทุกคนเบิ่งว้าวตรงนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็คือเป็นขวานะครับยกสูงยาวไปด้วยครับนี่ครับเฮามองไปเบิ่งไกลๆก็เห็นมีแต่ตึกสูงๆงามๆครับเบิ่งบ้านเมืองเขานี่คือแบบเจริญหลายดีครับ พี่ใหญ่เขาบอกว่าเบิ่งแค่นี้ยังดูแบบเรียบน้อยครับ เขาว่าเข้าไปข้างในสิครับน้อง บอกไว้เลยว่าน้องเห็นอึ้งเลยครับ ว้าวโธ่ ใหญ่เยอะหลายขนาดนี้เลยนี่ทุกคน บอกไว้เลยว่าทางรถอยู่เมืองไทยเติบกว้างนี่ครับทุกคน คันว่าข้อยไป ข้อยขับไป บอกไว้เลยว่าไปบ่ถึกแน่นอนครับทุกคน ป๊าโธ่ ครับ ล้ำเข้าไปเรื่อยๆครับ ยิ่งขับรถเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งเห็นตึกสูงๆ เสียดฟ้าครับทุกคน โอ้โห อันนี้ก็คือเป็นยกทางลับสูงขึ้นอีกแล้วทุกคน ซ้ายขวานี่มีแต่สะพาน เป็นขัวเข้าไปนะทุกคน ล้ำเข้าไปแบบนี้ก็เห็นแต่ตึก คิดว่าเป็นประตูโขงเข้าไปนะ ป๊าหลาย ถ้าเป็นย่องบ้านบ่าวลาวเหนืออินดี้ก็คือว่า สองข้างทางก็คือแบบเต็มด้วยภูเขากับป่าไม้ครับทุกคน แต่นี่อยู่เมืองไทยครับ เต็มด้วยสิ่งก่อสร้างครับ ที่มนุษย์ทำขึ้น โอ้โห นี่ครับ สูงกว่าหลังคาบ้านเราอีกอะ ขัวหรือสะพานครับทุกคน ว้าว นี่ครับ ท้องฟ้าแจ่มใสงามอีหลีครับทุกคน บอกเลยว่ารถอยู่เมืองไทยก็หลายนะนี่ โอ้โห ถ้าขึ้นขัวนี่ก็ยาวๆ เข้าไปกรุงเทพฯ ล้ำไปก็เห็นแต่ตึกครับทุกคน นี่ครับ ขนาดคอนโดหรือเป็นตึกเขายังปลูกต้นไม้เชยบนหลังคาเฮือนเลย บอกเลยอยู่เมืองไทยนี่เขาทำหลายทุกอย่างครับ บ่เหมือนอยู่บ้านข้อยครับ บ้านข้อยนี่ก็เคยเห็นแต่ต้นไม้อยู่กับดินครับนี่ครับ อยู่เมืองไทยนี่คือมีต้นไม้อยู่บนหลังคาครับ มีอยู่บนตึกครับทุกคน โอ้โห นี่ครับ เป็นขัวหรือเป็นสะพานเนาะทุกคน ยาวครับ ยาวมากเลยครับ ยาวอีหลีเลยนี่ ป๊าด ตรงนี้ครับ บอกไว้เลยว่าเส้นทางนี้เติบกว้างนะครับ ขนาดเป็นเส้นทางที่เขายกระดับขึ้นไปนะ หรือเป็นขัวเป็นสะพานไปนะทุกคน นี่ครับ ยังมีเป็นเกาะกลางเติบๆ ใหญ่ๆ ทุกคน ป๊าหลาย คนไทยเขาสร้างนี่เอ็ดโหด เอ็ดคมหัน โอ้ ทุกคน โหดเหลือเกินครับทุกคน รถก็หลายนี่ครับ ขนาดเป็นขัวเป็นหยังนี่ รถยังติดอีก ข้อยบ่เคยเจอแนวนี้ทุกคน นะครับ โอ้โห นี่ครับ อยู่กับเถ้าแก่นะครับ บางๆ รถติดแบบนี้เขาก็จับไมค์มาฮ้องเพลงนะทุกคน บอกเลยว่ามีความสุขหลายครับ เพราะว่าพี่เขาก็จะร้องเพลงหรือว่าฝึกไปด้วยนะครับ บอกเลยว่ามื้อนี้ข้อยก็คาดเข็มขัดเรียบร้อยเลยทุกคน คราวก่อนข้อยก็ขอโทษขออภัยกับทุกคนที่เห็นข้อยเฮ็ดเนาะ ว่าข้อยบ่ได้คาดเข็มขัดแม่น ข้อยลืมครับ ข้อยก็บ่ได้ใส่ใจเนาะ วันนี้ข้อยก็เลยมาใส่ใจที่แบบว่ามาคาดเข็มขัดปลอดภัยด้วยตนเองด้วยนะครับทุกคน บอกว่ามีหลายคนที่เป็นแนวทางให้ข้อยดีเยี่ยมเลยครับ บอกว่าแนะนำสิ่งถูกและสิ่งที่ผิดครับ พร้อมนำเสนอยิ่งได้ยิ่งดีเลยครับทุกคน ขอบใจหลายๆ เด้อครับ นี่ครับ ข้อยบอกไว้ว่าเส้นทางรถของเมืองไทยนี่ ข้อยมองเห็นมันว้าวเลยครับทุกคน มันใหญ่มันโตอีหลีครับ นี่ครับ เป็นขัวเป็นสะพานขึ้นลงครับ โอ้โห ขนาดเป็นขัวยังสูงไป มีแต่เมืองไทยนี่แหละเขาเฮ็ดเป็นขัวไปครับ ขนาดเป็นหลินหน้าหลินนี่เขายังเฮ็ดเป็นขัวเป็นสะพานไปครับ ข้อยบ่เคยเห็นครับ ขนาดอยู่เมืองลาวนี่เฮ็ดเป็นขัวเป็นหยังก็คือแบบต้องขัวข้ามแม่น้ำครับทุกคน ครั้งนี้ก็เป็นสะพานลอยเนาะ สะพานลอยข้ามทาง ป๊าด อยู่เมืองไทยครับ มันโหดอีหลีนะครับ มันเขาสร้างเก่งสร้างได้ดีครับ มีแต่ตึกบ้านเมืองสูงสวยงามครับทุกคน ทางรถเติบกว้างใหญ่อีหลีครับ เข้าไปทางกรุงเทพฯ หัวหน้าใหญ่บอกว่าเส้นนี้ก็เข้าไปทางกรุงเทพฯครับ ป๊าด โธ่ คันว่าข้อยขับรถไปนี่ข้อยบอกเลยว่าไปบ่ถึกทุกคน โอ้โห เขาจุดหมายปลายทางนี่ก็คือแบบไปบ่ถึกแน่นอนครับ หลงทางเลยครับทุกคน โอ้โห ทุกคน เส้นทางเติบเส้นทางกว้างครับ ยาวตรงอีหลีครับ บอกเลยทางรถอยู่ที่ประเทศไทย เห็นทางรถเติบกว้างแบบนี้ มันจะบ่มีขี้ หินแห่เด้อครับทุกคน มันจะบ่มีหินแห่เด้อ ข้อยหาแล้วทุกคน มันบ่มีครับ แบบมันเงียบเชียบเลยครับ มันมีก็มีแต่เป็นขี้ฝุ่นครับ ขี้ฝุ่นก็บ่หลาย เจ้าเหมือนบ้านข้อยครับ บ้านข้อยนี่คือเป็นขี้ฝุ่น คือเป็นขี้ฝุ่นดินเลยนะทุกคน โอ้โห ถ้ามีรถเติบสวนนี่คือบอกไว้เลยครับ บ่เห็นทางครับ ไปบ่ไหวครับ แต่นี่คืออยู่เมืองไทยครับ ทางขี้ฝุ่นนี่บอกเลยว่าน้อยมากครับ เพราะมันเป็นยางครับ มันก็เกิดขี้ฝุ่นน้อยกว่าครับ อยู่ที่บ้านข้อยครับ อยู่เมืองไทยนี่มันเป็นทางดีแล้ว มันบ่มีขี้ฝุ่นหลาย อย่างบ้านข้อยครับ คันว่าอยู่เมืองไทยนี่มันเป็นทางดินนี่บอกไว้เลยว่าขี้ฝุ่นขึ้นหลายครับ เพราะรถมันก็หลายเนาะ ขนาดบ้านข้อยนี่เป็นรถน้อยๆ เนาะ แต่ขี้ฝุ่นหลายครับ คันว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยวิ่งอย่างบ้านข้อยนี่บอกเลยว่าขี้ฝุ่นนี่เต็มบ้านเต็มเมืองครับทุกคน บอกเลยว่าตื่นนอนแต่เช้า ตื่นนอนขึ้นมานี่คือแบบมีแต่ขี้ฝุ่นครับข้างนอกครับ แต่นี่คืออยู่เมืองไทยครับ มันสะอาดสะอ้านครับ นี่ก็คือเป็นคนขัวหรือขึ้นสะพานครับทุกคน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วทุกคน กำลังขึ้นมาเป็นวิวสูงๆ งามๆ เลยครับทุกคน โอ้โห นี่ครับ มันเป็นขัวอันหนึ่งที่ว่ามันสูงครับ มันสูงหลายดีครับ ตึก 5 ชั้น 10 ชั้น บอกเลยครับ ยังเจริญหัวพุ้น เฮามองเบิ่งไปไกลๆ นี่ก็เห็นมีแต่เป็นตึกงามๆ ครับทุกคน โอ้โห มองล้ำไปแบบสุดหูลูกหูลูกตาทุกคน เห็นแต่ตึกครับ มีตึกๆ อย่างเดียวครับ อยู่เมืองไทยครับ ว้าว เขาสร้างเก่ง สร้างหลายๆ อีหลีครับทุกคน ขนาดขัวจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ เขายังแบบทำให้มันขึ้นมาจากไกลเลยนะ เขาจะโค้งมานะครับ โอ้โห นี่ครับ ก็บอกเลยว่าเมืองไทยนี่เขาสร้างเก่ง สร้างหลาย สร้างหลายอีหลีครับ เห็นบ่ว่าเมืองนี่พัฒนาหลายครับ แม่น้ำเจ้าพระยาก็กว้างทุกคน โอ้โห เส้นทางรถก็เติบกว้างขวางหลายอีหลีทุกคน บอกเลยว่าหาเบิ่งได้ยากครับทุกคน บอกเลยว่าอยู่เมืองไทยครับ มันมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ น้องบ่าวลาวเห็นแล้วตื่นเต้นครับทุกคน ว้าว เส้นทางรถอยู่เมืองไทยครับ บอกเลยว่าสุดยอดครับ
คนสวยงาม โอ้โห ทุกคนสวยงามมากครับ ขึ้นอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับทุกคน โอ้โห มองดูแบบตึกสูงๆ อยู่ในกรุงเทพทุกคน ชมความงามความหรูครับ ว้าว อยู่เมืองไทยนะทุกคน มันเจริญมากครับ ดูแบบจุดที่สูงๆ นะ มองไปล้ำไปเห็นแต่ตึกทุกคน ว้าว เจริญหลายเลยเนาะพี่วง
ใช่ครับ
พี่สนง ไม่ใช่ พี่ชันเดย์ <laughs> เรียกผิด
มึงจะหลงแล้ว
หลง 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 <laughs> เดี๋ยวพี่ชันเดย์
เฉลยครับ
พี่ชันเดย์ครับ โอ้โห อยู่เมืองไทยครับ แบบขึ้นอยู่มุมสูงครับ แบบมองไปแบบ อ๋อ เป็นอนาคตของโลกแบบ มันแบบหรูหรานะ โอ้ สุดยอดครับ อยู่เมืองไทยครับ ล้ำไปแบบไกลๆ นี่เห็นมีแต่ตึกสูงๆ ใหญ่ๆ สวยๆ ครับ ว้าว ทุกคน นี่แหละครับ
คันว่าเฮาบ่เคยเข้ามาเห็นอยู่ในประเทศไทยนะครับ เฮายังอยู่บ้านนะ เฮาก็บ่เคยฮู้ว่าอยู่ประเทศไทยนี่มันเจริญแนวนี้ทุกคน คันว่าอย่างข้อยอยู่ตรงบ้านนอก มีแต่บ้านภูเขา มีแต่ป่าไม้ติดกับมีแต่ห้วยน้ำน้อยๆ อยู่นะ เฮาก็ได้หากินแต่ส่ำนั้นแหละครับ คันว่าเฮาได้ออกมาเปิดโลกกว้างมาเห็นอยู่เมืองไทย บอกไว้เลยว่ามันเจริญหลายอีหลี เส้นทางรถ เส้นทางเติบ เส้นทางกว้าง มันย่องบ่เหมือนบ้านข้อยที่ว่าเป็นเส้นทางน้อยๆ ก็ยังเป็นเส้นทางดินแดง ใครมีรถเข้ามาสวนกลับนี่คือบอกไว้เลยว่ามีแต่ขี้ดิน นี่แหละครับ เขาว่าเมืองไทยครับ มันงามหลายครับ มันดีแบบทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่แหละครับ มีรถบรรทุกคันตึ๊บ แล้วก็เส้นทางขัวหลายเส้นทางหลายอย่างครับ ผสมผสานไปทุกคน ฝากกดติดตามให้ช่องน้องบ่าวลาวเหนืออินดี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้คราวหน้ามาเจอกันเมอเส้นทางเมืองไทย ขอลาไปก่อน